มาบอกดวงชาววันศุกร์ค่ะ วันที่ 16 ถึง 20 สิงหาคม 2566 หรือว่า 2023 เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาแบบภาพรวม อาจจะตรงสำหรับบางคนนะคะ 5 วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาววันศุกร์ วันที่ 16 สิงหาคม คุณได้ไพ่5เหรียญ วันนี้เป็นวันจ่ายนะคะ อาจจะไม่มีโชคลาภ เพราะว่ายังไงก็ต้องได้จ่ายได้เสียเงิน ด้านความรู้สึก คือเศร้าใจผิดหวัง <laughs> ชาววันศุกร์วันนี้ คุณมีเรื่องต้องจ่ายเงินนะคะ หรือว่าไม่สบายเจ็บป่วยไม่สบาย ด้านจิตใจก็เศร้าใจนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่เพียง1วันเท่านั้น บางคนอาจจะ มีคนมาขอความช่วยเหลือ แล้วคุณไม่สามารถจะช่วยเหลือเขาได้ ทำให้คุณไม่สบายใจอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะ มาถึงวันที่ 17 คุณได้ไพ่เมจิกเชียน ตื่นเช้ามาวันนี้พลังงานคึกคัก มีปัญหาอะไรวันนี้แก้ไขได้ด้วยดี คุณเป็นคนที่ใช้ความเฉลียวฉลาด ได้ดีมากในวันนี้ ถ้าทำมาหากิน ทำมาค้าขาย พูดจาเป็นเงินเป็นทอง การใช้คำพูด ทำให้มีความสำเร็จดีมากค่ะวันนี้ การไปติดต่อเจรจาอะไร ไปวันนี้แล้วได้ผลสำเร็จนะคะ มาถึงวันที่ 18 ค่ะ ความสำเร็จ ที่ได้จากการลงมือทำ ไพ่ The Emperor วันนี้ความเหน็ดเหนื่อยของคุณ คุณได้บรรลุเป้าหมายเป็นที่ยอมรับ ได้ตำแหน่งงานที่มั่นคงค่ะ ในคนทำงานราชการ ทำงานบริษัท หรือทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ ได้ผลสำเร็จเป็นที่ยอมรับค่ะ ทุกคนยอมรับคุณ เชื่อมั่นในตัวคุณนะคะ ไพ่ใบนี้ ด้านการเงินก็เรียกว่าร่ำรวยค่ะ เป็นความสำเร็จ ที่คุณภาคภูมิใจแม้จะเหน็ดเหนื่อย ไม่มีการงานใดในโลกนี้ที่ทำแล้วไม่เหนื่อย มันเป็นเรื่องที่เหนื่อยแล้วคุณมีความสุขนะคะ แต่ว่าอาจจะเครียดปวดศีรษะ ในวันนี้ เพราะว่าพักผ่อนน้อย ทำแต่งานอย่างนี้นะคะ พักผ่อนมากๆก็จะหายไป มาถึงวันที่ 19 ปัญหา ที่สะสมมานานได้จบสิ้นไปแล้ววันนี้ คุณแก้ไขปัญหาทุกอย่าง ได้ เรียกว่าทุกปัญหาจบวันนี้นะคะ ดาบคืออุปสรรคและปัญหาความทุกข์กายทุกข์ใจต่างๆ หรือความเครียดได้หลุดพ้นไปแล้ว นับว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ปัญหาก็เป็นเรื่องปกติของคนทั่วไป ไม่ว่าเราจะร่ำรวยยากจน ก็มีปัญหากันทุกคน การแก้ไขปัญหา การต้องต่อสู้กับปัญหา เป็นการ ทดสอบความสามารถของเราทั้งร่างกายและจิตใจ ทำให้เราเข้มแข็ง ปัญหาไม่ใช่สิ่งไม่ดีค่ะ ปัญหาถ้าเรามองปัญหาเป็นเรื่อง ที่เราจะต้อง ผ่านไปให้ได้ ปัญหาก็เหมือน แรงผลักดัน ให้เรา ต้องเข้มแข็ง ทำให้เราไม่อ่อนแออย่างนี้นะคะ เมื่อเจอปัญหาแล้ว เราจะต้องไม่กลัวค่ะ ปัญหานี้เราจะต้องผ่านไปให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหา กี่ปัญหา อันนี้ไพ่10ดาบ ทุกปัญหาคุณเจอหมดแล้ว แล้วคุณก็แก้ไขได้ทั้งหมด นี่คือความเก่งของชาววันศุกร์นะคะ คุณเป็นคนเก่งแล้วก็กล้าหาญค่ะ มาถึงวันที่ 20 คุณได้ไพ่เดอะสตาร์ ความสำเร็จ ใครที่ไปขอพรไว้ คุณได้รับสิ่งนั้นนะคะ เรียกว่า ความสมหวัง ความสุข ได้บังเกิดกับคุณ สิ่งใดที่หวังไว้ได้เป็นจริงตามนั้น ความรักก็สุขสมหวัง มีข่าวดี มีความสุข มีเรื่องสบายใจค่ะ พลังงานทั้งหมดแม่หมอนำมาบอก เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ จะมีวันที่ ดีบ้างไม่ดีบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกอย่าง ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแค่นั้นเองนะคะ ใจเราให้นิ่ง ไม่ต้องเก็บเอามาเป็นทุกข์ค่ะ แม่หมอขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติชม ขอบคุณช่อง YouTube ที่ให้โอกาสสื่อสาร หาผู้คนทั่วโลกมากมาย ส่งพลังงานดีๆให้แก่กัน ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ